สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่วงค่ำๆนะครับผม วันนี้มานำเสนอยันม่านะครับ ขนาด สี่สิบเก้า แรงม้านะครับ ท่านใดเข้ามารับชมแล้วรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คันนี้เป็น อี เอฟ สี่เก้าห้า ที นะครับผม ยันม่า สี่สิบเก้า แรง เครื่อง สี่ สูบไดเรกนะครับผม ระบบเกียร์เดินหน้า เก้า เกียร์ ถอยหลัง เก้า เกียร์นะครับผม คันนี้จดทะเบียนปี ห้าหก นะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบครับผม สภาพพร้อมใช้นะครับผม ราคาเบาๆครับคันนี้ครับผม สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับผม ส่งให้ฟรี สามร้อย กิโลครับ ตัวรถสีสันเดิมๆครับผม ช่วงลงช่วงล่างแห้งนะครับผม ตัวนี้ก็เผากลางแปลงเป็นยอยรถยนต์มาเรียบร้อยนะครับผม เครื่องเดิมๆนะครับ ยางหน้าสวยนะครับ ยางหน้าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหลังประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้เป็นรถไล่นะครับผม อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลังนะครับ ผานหลังเป็นผานห้านะครับผม ใบก็ยังสวยอยู่นะครับผม โครงก็มีเชื่อมเล็กๆน้อยๆนะครับ ชั่วโมง พันแปดร้อย ชั่วโมงครับผม เครื่องแจ๋วๆนะครับผม ไฮดรอลิกดีครับ หางหลังไม่กระตุกครับผม ระบบเกียร์ดีนะครับ เกียร์ไม่หลุดไม่ดังครับ เครื่องท้ายเงียบๆเลยครับผม เครื่องแจ๋วๆนะครับผม เครื่องไม่เขกไม่ไอ น้ำไม่ดันครับ สภาพพร้อมใช้ในราคา สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับผม ปี ห้าหก เอกสารเล่มชุดโอนครับผม สนใจก็เบอร์เก่าเบอร์เดิม ศูนย์แปดหนึ่งหกศูนย์ศูนย์สี่เจ็ดห้าสาม ศูนย์แปดหนึ่งหกศูนย์ศูนย์สี่เจ็ดห้าสาม อำเภอเบญจลักษ์ครับผม จังหวัดศรีสะเกษครับ ท่านใดมาไม่ถูกมาไม่ถึงยังไงโทรมาครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เฮงๆรวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ จากใจ พี ซี Tractor ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ